เมืองด้วยการลาออก จาก รองประธานสภาผู้แทนคนที่สอง เพื่อคืนอำนาจให้กับสภาในการที่จะสรรหา คนที่มีความเหมาะสม จากฟากฝ่ายเสียงข้างมากของสภา การตัดสินใจเนี่ย ได้ตัดสินใจตั้งแต่เราประเมินสถานการณ์ ว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมัน ดูเหมือนกับว่าจะผลักให้เราไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามอยู่ฝ่ายเสียงข้างน้อย ซึ่งด้วย มารยาททางการเมือง ด้วยข้อกฎหมายไม่มีบังคับไว้ไม่มีบัญญัติไว้ แต่ด้วยมารยาททางการเมืองด้วยสปิริตทางการเมือง และเพื่อที่จะสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับสภาแห่งนี้ก็จึงได้ตัดสินใจไม่มีใบสั่งจากพรรคไม่มีใบสั่งจากท่านหัวหน้าหรือท่านเลขา จริงๆผมตั้งใจจะ ลาออก ในช่วงที่มีการเปิด สมัยประชุมแล้ว เพราะตั้งใจที่จะ ใช้เวทีของสภา ขอบคุณ หลายๆส่วน แต่ว่าเมื่อสถานการณ์มันเร่งปฏิกิริยาให้เร็วขึ้น ก็เลยต้องใช้เวทีนี้ ที่ผมเข้ารับตำแหน่ง ผมได้ประกาศเอาไว้ว่า ผมจะไม่เป็นรองประธานสภาของ ฝ่ายรัฐบาล จะไม่เป็นประธานสภาของพรรคภูมิใจไทย จะไม่เป็นประธานสภาของฝากฝั่งเสียงข้างมาก แต่ผมจะเป็นรองประธานสภา ของสมาชิกทั้ง 495 คน วันนี้เวลา 9 เดือนกับ 8 วัน ผมเชื่อว่าสังคม ได้ พิพากษาผม ว่าตลอด 9 เดือนที่ผ่านมา ผมได้ทำหน้าที่อย่างที่ผมได้ประกาศเอาไว้หรือไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ